หลังนางเอกปากปลาร้าหน้าเป๊ะพลอยเชอร์มานประกาศยืนยันว่าไม่มีเจตนาจุดไฟก่อศึกเกาเหลาระหว่างผิงพิมพาภรณ์กับแพงขวัญข้าวเหตุเพราะดันไปโพสต์ภาพสาวแพงแล้วแท็กหาไฮโซนัท
ดาราเขาก็ออกมา เขาก็ออกมาตอบว่า โอ้ยไม่มีอะไรค่ะแบบไม่ได้คิดมากอะไรเลยเอ็นดูน้องลูกนัดก็เลยก็เลยแบบส่งไปยังแย่เล่นๆเฉยๆเอ็นดู
แล้วตัวเองเคยโทรศัพท์หรือไปคุยอะไรกับดาราคนนั้นไหมคะ
ไม่จำเป็นเพราะว่าด้วยคำตอบที่เขาตอบสื่อเนี่ยไม่ไม่ make any sense สมมุติถ้าเผื่อดาราท่านนั้นเนี่ย โดนทำแบบนี้บ้างมีคนแท็กรูปอย่างนี้มาให้บ้าง จะรู้สึกอย่างไร สวยไหมล่ะ
สวยไหม
ผิงก็เลยเข้าไปเขียนว่า
ไม่สวยจะเป็นเด็กเสียได้หรอนะ เขาก็อาจจะมองว่าเธอประจานเขาว่าเขามีอาเซียอยู่ข้างหลัง
ถ้าถ้าเผื่อเขามันไม่มีเนี่ย ก็อย่าอย่าร้อนตัวแล้วน้องสาวก็อย่า เป็นเดือดเป็นร้อน
แม่น้องสาวออกมาลาวีซะโอ้โหชุดใหญ่ขนาดนั้น
แปลไม่ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันแปลว่าอะไรบางทีคำมันมัน มันที่บ้านถึงกับไม่ใช้กันนะคะ
เหรอคะ
ก็ต้องไปถามคนงานที่บ้านว่าเอ๊ะ คำนี้มันยังไง
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง